คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวยสวัสดีค่ะ มาพบกับคลิปเก็บตก 4 สำนักเด็ด ไอ้ไข่ให้โชค เซียนอัศนี ผู้ใหญ่ใจดีนครปฐมและแอดหนึ่งกรกฎ แต่ก่อนที่จะไปดูเลขแม่นๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ เริ่มต้นกันกับไอ้ไข่ให้โชค ผลงานงวดที่แล้วก็ปังทั้งบนและล่าง เข้าทั้ง 57 และ 58 มาตามต่อในงวดนี้ 30 ธันวาคม ไอ้ไข่ให้โชค ใบที่ 1 เลขรางวัลที่ 1 ให้ 3 ตัวเน้นๆ 596 2 ตัวมี 95 96 กับ 56 ใบที่ 2 เลขท้าย 2 ตัวล่าง มี 18 78 กับ 08 เลขล่างให้เน้น 8 ซึ่ง 18 ก็ตรงกันกับฝันเป็นจริง แอดวิษณุ รับเฉพาะสายทหาร และอาจารย์อ่อมฐานพาร์ทมาดูกันว่างวดนี้ไอ้ไข่ให้โชค จะให้โชคเป็นงวดที่ 2 ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ต่อด้วยแนวทางจากเซียนอัศนี งวดที่ผ่านมา 16 ธันวาคมให้ 85 85 ก็เข้าเลขล่างนะคะ งวดนี้ 30 ธันวาคม เซียนอัศนีให้ 3 ตัวเม็ดเดียวเน้นๆ 918 2 ตัวมี 91 98 กับ 18 เลขล่างให้ 52 เม็ดเดียว 918 กับ 18 ก็ตรงกันกับฝันเป็นจริง เลขล็อกใบดำ เลขลับสายทหาร เลขเด็ดใบส้มและอาจารย์อ่อมฐานพาร์ท สำหรับ 52 ก็ตรงกันกับเลขหลุดวงใน เลขลับวงใน เลขล็อกใบดำ เลขใส่ในบอกมา ฝันเป็นจริง แอดวิษณุ พี่นวลพาปลดหนี้ แล้วก็อีกหลายๆสำนัก มาดูกันว่าเลขของเซียนอัศนีจะเข้าต่อเนื่องในงวดนี้ไหม ขอขอบคุณเซียนอัศนีและช่องน้องเบลพารวยนะคะ ต่อด้วยเลขจากผู้ใหญ่ใจดีนครปฐม งวดที่แล้วก็ให้เลขล่าง 85 85 ก็มาล่างจริงๆค่ะสำหรับงวดนี้ 30 ธันวาคม เลขผู้ใหญ่ใจดีนครปฐมให้วิ่ง 6 เม็ดเดียว 3 ตัวบน 369 2 ตัวบนมี 36 39 กับ 69 2 ตัวล่าง เม็ดเดียว 64 ซึ่ง 64 ก็ตรงกันกับแอดกุ้งเต้น แอดบูน แอดน้อย แอดสุดปัง และอาจารย์นอตตี้ มาดูกันว่าเลขผู้ใหญ่ใจดีนครปฐมจะปังต่อเนื่องในงวดนี้ไหม ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนครปฐมและช่องพหัสชาแนลค่ะ มาปิดท้ายกันด้วยแนวทางของแอดหนึ่งกรกฎ มีผลงาน 2 งวดติด 1 ธันวาคม 19 ก็เข้าเลขล่างเป็นตัวกลับ ล่าสุด 16 ธันวาคม 75 ก็มาบนฟ้าเป็นตัวกลับ งวดนี้ 30 ธันวาคม แอดหนึ่งกรกฎ บอกว่ามีเลข 5 3 ตัวมี 653 753 กับ 853 2 ตัวมี 53 63 กับ 65 เลข 53 ก็ตรงกันกับแอดกุ้งเต้น นายหนุ่ม หนุ่มสุพรรณ ลูกแก้วล้านลา ยอยักษ์พารวย กับบารมีพญาครุฑ และเลข 3 ตัว 653 ก็ตรงกับแอดกุ้งเต้น กับบารมีพญาครุฑด้วยค่ะ มาลุ้นกันว่างวดนี้จะเข้าต่อเนื่องเป็นงวดที่ 3 ไหม ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ แล้วเราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งในคลิปบทสรุปนะคะ แอดมินกำลังเร่งทำคลิปให้อยู่นะ ไม่แน่ใจว่าจะเสร็จเมื่อไหร่เหมือนกัน แต่จะรีบลงให้นะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางที่ดี หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ